วันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านบ้านสวนศรีจันทร์นะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวกันนะครับ ที่ร้านบ้านสวนศรีจันทร์นะครับ เป็นร้านเปิดใหม่นะครับ อยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวกันนะครับ สำหรับร้านบ้านสวนศรีจันทร์นะครับ อยู่ใกล้ๆคลองขุนครับห่างจากคลองขุนนะครับ เข้าไป 2-3 โลนะครับ ร้านบ้านสวนศรีจันทร์นะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ อยู่ บริเวณกลางสวนมะพร้าวนะครับ อยู่บ้านค่ายนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองระยองมากนักนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ เราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ตรงนี้คือตรงบริเวณสวนมะพร้าวนะครับ ซึ่งร้านบ้านสวนศรีจันทร์นะครับ อยู่ ในสวนมะพร้าวเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนี่เองนะครับ ไม่ไกลครับ เดินทางสะดวกนะครับ ร้านนี้นะครับก็จะขายกาแฟแล้วก็อาหารของกินนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวเลยนะครับ ตรงนี้คือ มุมท็อปวิวนะครับ มุมสูง ของร้านบ้านสวนศรีจันทร์นะครับ บรรยากาศก็สวยงามมากๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเที่ยวกันนะครับ ไปพักผ่อนกันได้นะครับ ตรงนี้เราก็สั่งกับข้าวมาทานครับ บรรยากาศก็ ตรงนี้คือบริเวณด้านนอกของร้านบ้านสวนศรีจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์ของร้านนี้กันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณสวนนะครับ ไฮไลท์ของร้านนะครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำซึ่ง เป็นห้องน้ำที่